เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อตี Golf ได้อย่างสนุกและไม่มีอาการบาดเจ็บกับ Yoga for Golfer ค่ะ วันนี้อ้อมนะคะจะมานำท่าที่จะช่วยให้คุณผู้ชมได้วอร์มร่างกายก่อนที่จะออกรอบนะคะสองท่าที่จะนำมาฝากในวันนี้เป็นท่าที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็เป็นท่าที่ทำประจำก่อนออกรอบด้วยนะคะ ท่าแรกค่ะ Overhead Lat Strenght นะคะท่านี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงของแนวแกนกลางลำตัวการยืดกระดูกสันหลัง แล้วก็คลายในส่วนของสะบักและหัวไหล่ด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่าค่ะ เป็น standing twist นะคะ ท่านี้มีความสำคัญนะคะ นอกจากจะช่วยแกนกลางลำตัวที่มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้ว ในส่วนของการ twist หรือว่าการหมุนลำตัวนั้นสามารถที่จะหมุนได้มากขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการติดขัดก่อนที่จะสวิงเป็นช็อตแรกด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกใน 2 ท่านี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มในท่าแรกนะคะ เป็น overhead lat stretch นะคะ ท่านี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์นั่นคือใช้เหล็กที่มีอยู่ในถุงเลยนะคะ คุณผู้ชม อ้อมใช้เหล็ก 7 ค่ะ เป็นเหล็กที่มีความยาวแบบกลางๆนะคะ ในระยะกลางนะคะ ถือให้กว้างกว่าหัวไหล่ แล้วก็อยู่ในระดับหัวไหล่ยื่นแขนออกไปข้างหน้านะคะ ท่านี้ยืนกางขาให้เท่ากับความกว้างของสะโพกตัวเองนะคะ หลังจากนั้น กดน้ำหนักเท้าลงไปที่พื้นให้แน่นนะคะ แขม่วท้องไว้กดน้ำหนักลงที่เท้านะคะ หลังจากนั้นค่อยๆยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ให้แนวแขนอยู่ข้างใบหูค่ะ หลังจากนั้นผลักหรือว่าหมุนไหล่ไปด้านหลังเล็กน้อย และหมุนกลับมาด้านหน้า เราจะทำแบบนี้ 5 ครั้งนะคะ หมุนไหล่ไปด้านหลังเล็กน้อย หมุนกลับมาด้านหน้า ครั้งที่ 2 หมุนไหล่ไปด้านหลังเล็กน้อย หมุนกลับมาด้านหน้า ผลักไปด้านหลังเล็กน้อย เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ ทั้ง 5 ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นท่า standing twist เลยนะคะ นำ เหล็กหรือว่ามือของเรานะคะ มาอยู่ที่แนวระดับหัวไหล่อยู่ด้านหน้านะคะ ยืดศอกหรือว่ายืดแขนออกไปให้ตรงนะคะ กดเท้าให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ แขม่วหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้าบิดหมุนมาด้านข้าง โดยที่เรายังเกร็งแนวลำตัวเราไว้อยู่ หมุนกลับมาตรงกลาง หมุนกลับมาด้านซ้าย หมุนกลับมาตรงกลาง ด้านขวา มาตรงกลาง นี่คือการหมุนจากแกนกลางลำตัวนะคะคุณผู้ชม แล้วหมุนกลับมาตรงกลางค่ะ ทำข้างละ 5 ครั้งนะคะ ซ้ายขวา หมุนขวา เขม่าหน้าท้องไว้ ยืดแขนออกไปให้ตรงนะคะ ข้อศอกไม่งอค่ะ พยายามที่จะคิดว่าหมุนแกนกลางลำตัวนั่นคือ การหมุนจากหัวไหล่หรือว่าช่วงแผ่นอกเท่านั้นนะคะ เราคิดถึงวงสวิงของเรานะคะ สมมติว่าครบ 5 ครั้งแล้วนะคะ ก็ คลายออกจากท่าวางอุปกรณ์ลงนะคะ นี่คือการบริหารหรือว่าวอร์มร่างกายใน 2 ท่านะคะ นั่นคือ Overhead Lat Strenght แล้วก็ Standing Twist นะคะ เป็น 2 ท่าที่จะช่วยให้คุณผู้ชมสามารถที่จะทีช็อตหรือว่าช็อตแรกของวันได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ไม่มีอาการติดขัดด้วยนะคะ เอาละค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับ Yoga for Golfer ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ